ครับเนาะแห่งสองท่านครับ พอแล้ว
ได้เกณฑ์หรอ นี่หางยายยายของตุ๊เค ตุ๊เคอยู่นอก ตุ๊เคตุ๊เคนี่มนต์หับนี่ก่อน อันนี้
คุณใช้พ่ออาจารย์ครับพ่ออาจารย์ที่สองทีครับ มัคคารายกสองสองท่านครับ เออนี่ครับและพ่ออาจารย์เข้าบ้านเราเอง
พ่อหรือยัง อันนี้ของนายนี่
ครับ
ครบแล้วแหละ
พ่อสุนทรเขาแปลงขึ้นมานะครับ
อยู่อยู่ข้างล่างพ่ออาจารย์ข้างล่าง
เอ่อ
จันนันเลี้ยงในโต๊ะฮักอ่ะ ครบแล้วครบแล้ว
อันนี้ของของพ่ออาจารย์
ต่อไปเป็นชุดเรื่องเรื่อง
ต่อไปเตรียมน้ำยางนะแม่เด้อเตรียมน้ำยางครับ ตั้งจิตตั้งใจอุทิศบุญกุศลไปหาไปผู้เป็นพ่อเป็นแม่บิดามารดาลูกเต้าเราหลานสามีภรรยา ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรนะครับเนาะ เออพอไปทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาลวันนี้แผ่ผายใจบุญไปบุญตามหาเขาเจ้าเหล่านั้น เปรียบเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ สอง ต่อไปจะมาขอ กับนิมนต์หลวงพ่อได้กล่าวสมโภชนิยกถาผู้คุยกับพี่น้องสักครั้งนะครับเนาะที่ได้มาถึงมาตั้งวันนี้ครับ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีคณะศรัทธาคุณศรีกันวันมณีพร้อมครอบครัว พันโทปิยลักษณ์ศรีสวัสดิ์พร้อมครอบครัวพ่อสมานแม่ฮือวัวชุมพร้อมครอบครัวพ่อน้อยนวลแม่บัวแก้วแก้วจักร พร้อมครอบครัวพระคณะศรัทธาบ้านเข้าซ้อน และทุกทั่วสารทิศญาติมิตรทั้งหลาย ที่มีวิริยะอุตสาหะพร้อมกันมาถวายกฐินทานณวันนี้ ซึ่งวันนี้ถือว่าคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้มาทำบุญครั้งใหญ่ เพราะว่ากฐิ นี้เป็นข้อจำกัดหลายอย่าง หนึ่ง จำกัดในเรื่อง ของการให้ทาน คือเป็นสังฆทาน คือทานเพื่อสงฆ์ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พอเป็นของสงฆ์แล้วเมื่อกี้ ท่านเจ้าภาพ ทั้งหลายได้กล่าวคำถวาย ไว้ว่าขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินทาน รับแล้วจงกรานกฐิน โยมอาจจะไม่เข้าใจ คำว่ากรานกฐินนี้สมัยก่อนไม่มีผ้า อย่างนี้ที่สำเร็จรูป พระจะต้องมาเอาผ้ามา กะมาเย็บมาย้อม แล้วก็เป็นของสงฆ์ พุทธเจ้าก็เคยไป สอยเข็ม ใส่ได้เข็ม สมัยพุทธกาลเพราะฉะนั้น สมัยก่อนไม่มีจักรจะต้องอาศัย ไม้สำหรับมาขึงผ้า พูดง่ายคือเป็นเฟรม ก็คืออาศัย ไม้สะดึง ไม้สะดึงนั้น ภาษาบาลีก็เรียกว่ากฐิน เพราะฉะนั้นกฐินะแปลว่าไม้สะดึงสะดึง ก็คือสำหรับมาขึงเย็บเป็นจีวรมันไม่มีจักรเย็บผ้าสำเร็จรูป พระได้กฐินแล้วก็มากรานกฐินกรานกฐินก็คือตากผ้าเย็บผ้าย้อมผ้าพอเป็นของสงฆ์แล้วสงฆ์ก็จะพิจารณาในอุโบสถเรียกว่าสังฆกรรมหลังจากโยม ทอดกฐินเสร็จพิธีของโยมแล้ว ว่าผ้าผืนนี้เป็นของใครเขาก็จะสวดมอบผ้ากฐินโดยออกชื่อเจ้าวาดออกฉายาเจ้าวาดเรียกว่าการกฐิน ที่โยมว่าขอพระสงฆ์จงการกฐินด้วยผ้าผืนนี้ อันนี้เป็นเรื่องของสังฆกรรมเพราะฉะนั้นกฐินก็ชื่อว่าเป็นสังฆทาน
ครับ
สอง
อ่า
จำกัดเวลา
เจ้าภาพร่วมเนาะ หมายเลขที่หนึ่ง
จำกัดเวลาก็คือจำกัดว่า
ถึงหมายเลขที่ห้าครับ
เวลาที่
หมายเลขอื่นยังไม่ต้องลุกเตื้อนะครับ เออเอาหมายเลขหนึ่งถึงเลขห้าก่อนเนาะ หนึ่งถึงห้าก่อนเนาะครับ
จำกัดเวลาก็คือจำกัดว่าปีหนึ่ง
เอาไปถวาย
ได้ถวายครั้งเดียว
พระพุทธเจ้า หน้า
เวลาเดียวคือเวียนเดียวจำกัดพระสงฆ์
พระพุทธเจ้านะครับ หมายเลขอื่นต้องลุกเตี้ยนะครับ
พระสงฆ์ก็จะรับกฐินต้องจำพรรษาฉะนั้นคำว่าทอดก็คือทอดธุระให้พระ ซึ่งการถวายกฐินจึงถือว่าเป็นข้อจำกัดหลายๆอย่าง เป็นข้อที่พระเจ้าอนุญาตถ้าอย่างอื่นนี้ ต้อง โยมต้องไปขออนุญาตจากพระเจ้าเป็นผ้าอาบน้ำฝนผ้าต่างๆแต่ขณะนี้ไปคือฤดูฝนมีสี่เดือนสามเดือนแรกพระสงฆ์นี่ก็คือต้องจำพรรษาพอเดือนสุดท้ายของฤดูฝนก็คือตั้งแต่ออกพรรษาจนถึงพูดของเดือนคือยี่เพ็ญวันที่สิบห้าหนึ่งเดือนเป็นฤดูแสวงหาจีวรเพราะฉะนั้นเราก็มีการถวายกฐินในเวลาจำกัดหนึ่งเดือน แล้วก็ถวายผ้า เก็บผ้าจำพรรษานี้เป็นที่ไปที่มาเพราะฉะนั้นในวันนี้จึงขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะที่